Hyundai h one อยากได้อัปเกรดไฟหน้าตัวท็อปของ Osram เพิ่มออปชั่น Daylight และวงแหวนเพิ่มความสวยงาม ไฟตัดหมอก แอล อี ดี Super White เน้นสว่าง อยากรู้ว่าสวยงามและสว่างขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ มารีวิวคันนี้ครับ Hyundai h one นะครับตัว Starlex ลูกค้าต้องการอัปเกรดไฟหน้าเพิ่มความสว่าง วันนี้ติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์นะครับ เลเซอร์ แอล อี ดี Osram นะครับผมติดตั้งไปแล้วแทนลูกแก้วเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Osram แท้นะครับ มีสกรีนโลโก้ Osram ชัดเจน เพิ่มดีไซน์ความสวยงามด้วยวงแหวนนะครับ และ Daylight Audi Running Light นะครับ ความสว่างมากคูณ สอง ตัดหมอกหลอดไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ Super White เพิ่มความสว่างในการใช้งาน พอดูความสวยงามรอบๆกันก่อนครับอ่าความสวยงามประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูออปชั่นลูกเล่นเพิ่มเติมกันว่า Daylight ทำงานยังไง วงแหวนทำงานยังไงนะครับ ไปดูกันเลย มาครับ step หนึ่งของตัว Daylight on กุญแจเลย นี่คือตอน on กุญแจสตาร์ทรถนะครับ Daylight จะทำงานวิ่งแบบนี้ มาชมกันอีกทีครับ on กุญแจเลยครับอ่า step ก่อน on สตาร์ทนะครับ ต่อมา Daylight ทำงานเป็นระบบ drop ในตัว เปิดไฟหรี่ครับอ่าแสง Daylight จะ dim ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วงแหวนติดพร้อมเปิดตอนเปิดไฟหรี่นะครับ ดับไฟหรี่ครับ Daylight จะกลับมาสว่างเหมือนเดิม เปิดไฟหรี่ครับอ่าโดยความสวยงามรอบๆกันก่อน ประมาณนี้ครับ ทั้งซ้ายและขวา สวยงามมาก ต่อมาเปิดไฟฉุกเฉินครับ ตัว Daylight จะมีระบบไฟเลี้ยว trailing ในตัว เป็นระบบไฟเลี้ยววิ่งนะครับผม ทั้งสองข้างซ้ายและขวา ชมกันเลยชัดๆครับ อ่า ประมาณนี้ ดับฉุกเฉินครับ ต่อไปไฟหน้าเลย แต่ไฟหน้าจะเป็นระบบของ Osram จะติดเร็วไม่โหลดแสง แสงเข้มและคมชัดมากๆนะครับ พร้อมปรับระดับตั้งไฟให้อยู่ในมาตรฐานการใช้งาน ไม่สูงจนแยงตาเกินไป ตกไฟสูงครับ รุ่นนี้เป็นระบบ Bi แอล อี ดี เลเซอร์นะครับ มีไฟสูงต่ำในตัว ปล่อยสูง ปล่อยต่ำครับ สูงครับ ปล่อยครับ ทีนี้เรามาดูผ่านฟิล์มในรถกันนะครับ จะค่อนข้างเห็นชัดนะครับ มองทะลุผ่านฟิล์มได้ดี ตกสูงครับ ปล่อยครับ อ่า มองเห็นฟิล์ม มองผ่านฟิล์มทะลุชัดเจนนะครับ โอเค อยากได้ไฟหน้าสว่างๆแบบนี้ สวยงามแบบนี้ ต้องที่ Ohm XenonRA เท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับผม ส่งงานครับ Hyundai h one เปิดไฟหน้าได้เลยพี่ เปิดไฟหน้าหน่อย เปิดไฟหน้าหน่อย โอเค ส่งงานนะครับ Hyundai h หนึ่ง รีวิวแสงไฟหน้าครับ สว่างมาก สว่างมาก ๆ ครับ โอเค